ตะลุย 7 แลนด์มาร์คแดนหมีขาวประเทศรัสเซีย เริ่มกันที่จัตุรัสแดง สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และจุดถ่ายรูปยอดฮิตลานหินโมเสกที่นี่สร้างขึ้นจากหินแกรนิตและหินอ่อน และได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก มหาวิหารเซนต์เบซิล สีสันสดใสและสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบนี้เหมือนหลุดออกมาจากในเทพนิยายเลย ที่นี่ถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามของเมืองมอสโกด้วยนะคะ พระราชวังเครมลินสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และประวัติศาสตร์ของรัสเซีย อดีตที่นี่เป็นที่ประทับของพระเจ้าซาร์ทุกพระองค์ ก่อนที่พระเจ้าซาร์ปีเตอร์จะย้ายไปประทับอยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก จากนั้นชมความงดงามของโบสถ์หยดเลือดที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ที่นี่มีความสวยงามและความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากเลยค่ะ เพราะถูกสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์แด่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 2 อีกหนึ่งที่ต้องไปคือพระราชวังฤดูหนาว หรือที่รู้จักกันในนามพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจ ที่นี่คือแหล่งรวมของสะสม ศิลปะระดับโลกเพียบ ทะเลสาบไบคาลทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลกวิวสวยเกินคำบรรยาย ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ สุดท้ายตลาดอิสเมลอฟกี้แหล่งช้อปปิ้งสุดคลาสสิกที่มีความสวยงามน่ารักเหมือนเมืองเล็กๆในนิทาน ที่นี่เต็มไปด้วยของที่ระลึกและงานฝีมือ